แสดงความยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่ได้มีโอกาสมาเยือนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะผู้บริหารทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ปรัชญาของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ คือมหาวิทยาลัยที่เป็นพลังของแผ่นดิน ในการพัฒนาท้องถิ่นสู่สากล จากปรัชญาดังกล่าวนำมาซึ่งพันธกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์สี่ด้าน คือด้านผลิตบัณฑิตและพัฒนากำลังคน ให้มีศักยภาพในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติ วิจัยบริการ วิชาการและทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของชุมชนท้องถิ่น บริหารจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมถึงผลิตและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา
ผมรู้สึกขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาเสียสละเวลาและก็ให้เกียรติมาร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสนับสนุนด้านวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้เอ่ยนามมาทั้งหมด และขออำนวยพรให้การทำความร่วมมือครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานทุกประการขอบคุณครับ